เอาอาหารเย็นของเราวันนี้เอา เอา ก็เอาทุ่งมาไว้เอาก็เอาคู่มาไว้ใกล้ๆกันก็บ่ได้เนาะเออ เอาเอาเอา ฉันนั่งตบปลาอยู่ริมตาลิ่งเด้
หมอ
ปลาหมอเอามามาปลาหมอกระปิ้งได้ตัวใหญ่จังนะมามา โอ้ย <laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
อ้วนอยู่มัน
อืม
ออกไหม
กันนี่ปัก
เออเอาจ้าอ่ะโอ
โอ้ยเฮ็ดดีๆ
้ ย
จับแน่นๆพอเลือดออกเต็มอ่ะ
ดึงขึ้นดึงไส้ขึ้นดึงไส้ขึ้นจ้าอืมอย่าให้มันได้ดิ้น อีได้เลือดบ่ต้องออก เข้าใจบ่อ่ะ เนี่ย
ออก
ก็อีให้ฮีอ้อย